สวัสดีค่ะ งานที่ Vrfriends เอามาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้นะคะ จะเป็นงานรับสมัครพนักงานฝ่ายผลิต โดยงานนี้เป็นโรงงานผลิตน้ำพริกเผา ลักษณะงานคือทำงานมีหน้าที่คอยบรรจุผลิตภัณฑ์ งานนี้รับทั้งชายและหญิง และรับเพศที่สาม และรับคู่สามีภรรยาค่ะ รับอายุถึง สี่สิบห้า ปี วันและเวลาทำงานนะคะ ทำงานเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ทำงานวันจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์ค่ะ รายได้ของงานนี้ค่ะ วันละ สามร้อยสามสิบเอ็ด บาท และมีเบี้ยขยัน สามร้อยถึงห้าร้อย บาท คุณสมบัติของพนักงานค่ะ รับเพศ ชาย หญิง รับอายุ สิบแปดถึงสี่สิบห้า ปี ไม่เป็นโรคตาบอดสี วุฒิการศึกษาประถมหกขึ้นไป เปิดบัญชีฟรี เพื่อนๆที่สนใจจะสอบถามรายละเอียดงานนี้เพิ่มเติมนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม สอง สี่ สี่ หก หก ติดต่อคุณเขียวค่ะ โดยสถานที่ทำงานนะคะ โรงงานจะอยู่ใกล้เซ็นทรัลศาลายา อยู่ตรงข้ามโกลบอลศาลายา ติดถนนใหญ่ ตำบลบางเตย อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมค่ะ งานนี้สมัครผ่านบริษัท Metro Source Recruitment ค่ะ ทาง Vrfriends ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวงานมาใหม่ทุกครั้งเลยค่ะ